ว้าว นี่พวกเรากำลังจะไปไหนเหรอ
เดี๋ยวเราไปปีนเขากันนานๆจะลาได้นะ
เอ้ยแว่น ขอบคุณที่ชวนหารทริปนี้นะ
สวัสดีครับพี่ตั้น
น้องๆรู้ไหมสมัยพี่หนุ่มๆ พี่ขึ้นเขาไม่เคยนั่งรถหรอก เดินเท้าเปล่า ร้อยยี่สิบ
ยังไงวะ
กิโล ตื่นมา squat jump ต่อได้ สบายสบาย
อื้อหือทั้งกลิ่นและเสียงมาครบเลย
ฮัลโหลแม่บอกแล้วไงว่าไม่ได้ลงเล่นน้ำ
คุยไม่หยุดเลยอะไรกันเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไปภูเขา
ยัง
มันไม่มีทะเล
ยังไม่หยุด
ไม่มีน้ำ
ยังไม่หยุด
<laughs> ไม่ได้เล่นน้ำ
และแล้วเราก็มาถึงที่หมายสักทีป่ะได้เวลาที่เราจะได้ไปเดิน trekking กันแล้ว
ดีเลย ได้เวลาพักผ่อนสักทีนะ
เวลาเดินชมธรรมชาติมันก็ดีอย่างนี้แหละ ปลอดโปร่งดีนะ
หาบต่อไปเราใช้เงินแก้ปัญหา เปิดเพลงดิสโก้ดัง ๆ ให้ลั่นป่า
เดี๋ยวนะอะไรของพี่วะเนี่ย
ไม่เป็นไร เอางี้ ฉันจัดการเอง
ช่วยด้วย นี่มันช้างแอฟริกา คนทำการ์ตูนนี้มั่วเป็นบ้า
ช่วยด้วย
อย่างน้อยทุกอย่างก็กลับมาสงบอีกครั้งสบายใจ
ค่อยเพลินกับทริปมาหน่อย
ขากลับก็ยังคงหนีไม่พ้นอยู่ดี
บอกแล้วไงแม่ ไม่ได้เล่นน้ำ นี่รอดตายจากช้างป่ามาด้วยนะ